กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะมื้อนี้มาผมมาพบกับบ่าวแจงคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแจงก็กำลังจะพากันไปอันบ่อนที่เพิ่นจะล้มหมูเนาะทุกคนพอดีมื้อนี้จะพากันล้มหมูหรือว่าฆ่าหมูแบ่งพูดขายเนาะทุกคนเนาะ ไปในเฮือนของแม่เฒ่าของบ่าวแจงเองเนาะทุกคนเว้ากันก็ตั้งแต่เมื่อวานเนาะทุกคนว่าจะพากันล้มหมูเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งล้มหมูในมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะบรรยากาศจะเป็นจั่งใดแล้วก็จะได้หลายหรือได้น้อย แต่การซื้อราคาเท่าไหร่เป็นเงินบาทเท่าไหร่เนาะทุกคนเดี๋ยวเจอกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่าวแจงอันนั้น ไปไปถ่ายอยู่บนเฮือนแม่เฒ่าเนาะทุกคนเนาะกำลังตอนนี้ชุเพิ่นกำลังอัน ข้างหม้อเลยก็คั่วอะไรแหละเนาะทุกคนเพิ่นโทรมาที่นี่เนาะทุกคนเนาะอาหมูเนาะทุกคน โตบักใหญ่
ถ่ายบ่เฮ้ย
อ๋อถ่ายแกบ่ได้บ่คั่วหมู บ่ได้คั่วแนวอื่น
เขาสิว่าต้าเขาอ่ะ
อ๋อคั่วหมูมันสุดยอดแล้วนี่โอ้คั่วผู้เดียวบ่
แล้วแล้วหัวเบิกตีนเท่านั้นเด้ครับพี่ กระยามันน่าตีนมันนี่ มันก็มี
พูดละแสนพูดละแสนกีบ
เอาสิบ่เด้อ
ก็ประมาณสองร้อยบาทสองร้อยสิบบาทพูดละสองร้อยสิบบาท คันไผจะเอาพูดละร้อยก็แบ่งกันต่างหากหลักๆก็เฮ็ดพูดละแสน เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันตอนนั้น ตอนแบ่งพูดจะได้หลายหรือจะได้น้อยเนาะทุกคน มากับผู้ดีเขาเจ้าเชือดแล้วแหละ
แนวเลย
สุดยอดสุดยอด
เอาตัวขาวบอก
ทีมงานทุกคน โอ้หลายคน เขาเจ้ามาถาเอาเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าจะได้จักพูดได้นี่
เออ บ่โยย
นี่ ซอยกินแล้ว ยังมาไข่หำได้ฮะ
เออแต่หน้าผากแว่มัน
อือหือ
เบียร์เบียร์กินได้ มาบ่เฮ้ย เบียร์ผมกินได้ผมกินเหล้าบ่เป็น ตักได้น้ำมาด้วยได้น้ำ
เบิ่งหำมัน
กินเบิ่งดู กินอะไร
ยังมันสั่นอยู่นะลูก
หำ
อันนี้อะไร อันนั้นด้วยค่ะ
เจ้าไทยบีพวงหำมัน
หมู ไข่มันบ่
เจ้าเลยไทยบีมันบ่
ไทยบีเจ้าก็
ไทยได้ยังบ่ได้ปาด
คำมาลงเธอบอกกินเธอว่าบี คำมาใส่ของถ้วยแบ่งของถ้วย
คำเรือมา
บีมันกินบ่ได้ เบาเหล่า บีมันไฟใส่โล
ผักเลย สุดยอดเลยแล้วผม
มา มา
หำหมูหำหมู
ไม่โตว่าว่า
จะได้บ่มีผัก
ปัดเปีย
เออ กินเอาแน่เด้อนี่
ที่นี่ก็ยังใช้เอาขาที่เขาเองใช้ถังเอาไหมใช้น้ำไป
โต
หมอแจ้ง
เอาบ่เอาได้เอายอมเลยเอาขอบใจ
บ่เอา
บ่เอาขอบใจขอบใจ จังว่าชิลมมาจากกินนั่นเดียวบ่เคยกิน ฮะ
มันคือบ่
เอาเอากับนาโลนนี่แหละนอนนาโลน
นาโลนอ่ะ
เอาน้ำกันเราฮะนาโลน
มึงเอาก่อนกูเอาโอ้ย เอาก่อนไอ้โต้นี่แหละผู้ใหม่เลย
ยังจะมาให้เด็กน้อยทางนี้
หลายโคตรนี่ ซ้ำในน้ำ
เอาหน่อยเดียวนะบ่เคยกินเลย
พอบอก สุดมกว่ากินเหล้ามีแต่ดม
อ่าจ้า กินได้วันการสำเร็จพี่น้อง แยกส่วน
ตะกี้เขาได้เท่าสามหมด
คักๆอะไรแบบนี้
เอามาจับให้แอกว่า
หนังกินคาบอดโลด
เออ จับไปกูนะเอ้ย
แต่ขามันก็หลายโลได้นี่ เนี่ยมันบ่หลายปานใดเนาะ หักกะลีนี่
มันมันหมูลูกครึ่งบ่ได้หมูแต่นี่กำลังดีธรรมดา
อ๋อหักกะลีนี่ ซาไปเห็นขาต้นน่ะโอ้น้ำมันมีแต่น้ำมัน อันนี้มีแต่ซีนหักกะลีนี่
นี่ผู้ใดอันผู้ใดเป็นผู้ซอยซีนเป็นก็เฮ็ด
ซอยมาซอยเด้อ นั่นแหละนายเพิ่นฮะ
นายเฒ่าแล้ว
พากันมาซอย
เฒ่าพวงแล้วเรา เป็น
มันช่วยได้ไหม
เพื่อแต่เต้นเลยชาวเอาน้ำเลยดิ
ช่วยกินข้าวกินปลาได้
แนวเลย
เนี่ยเพิ่นไปอยู่กรุงเทพพุ่นไทย
นี่ฮะ มาจับให้เพื่อนแน่นี่ ให้ว่างมาจับดูดู
เอาขาหน่ะ ออกเป็นเพียง
ใส่เต็ง
ตอนการแหล่ซีดทุกคน
กินอยู่เนาะแต่ผมกินหลาย
เลยเลย
นั่นนี่นะ เป็นตอน
แหล่เป็นตอนเลย
ลูกหลานเอ้ยกินรถ
ปั่นกัน
มีสิ้นกินสิ้น
ปั่นเป็นเป็นเป็นพูดคือเก่าอะไรทุกคน
นี่เหลือทำไปพังความเมียแห้งบ่ได้กิน
บ่ได้กิน
ตาย ตาย
โอ้ยสิฟังยังคมเมียเขา
บ่
เมียเขา
ตายไปจังขางัวให้เว้ยบ่ได้ขาตายก็ได้
เมียเขาว่าคำเดียวว่าสิขาหมูขางัวอยู่ไส มันบ่ปากบ่ติงโลด แล้วแต่ของเขาบ่ได้ไปกินอยู่ไสของเขาไปสู่กิน
อยากนั่งเลยกินอยาก
ทำนี่
เบิด
แล้วข่อยให้เจ้าเลยเงินตัดเลยเฮ้ยเนาะโอ้ย
โอ้ย
มาโคราชยังบ่ได้กินนี่
มามาพี่ นี่นี่เลยเป็นตอนนี้
ตีได้สามบาท
แต่ตัดเอาเด้อตีนน่ะ
สามบาทตียังก็บ่ได้บาท
โอ้ยพังเห็ดบ่ เลยบ่เอาข้าวหน่อยมาให้
นี่พ่อ
เจ้าหน่อยมา
ไหน
นะ
นี่บ่ปาดออกเป็นจังซี่เป็นหยังนี่
เป็นหยัง
เออ
บาทเอาให้
เออ จับ
เป็นซั่นเลย
สาวน้อยมากกับนางเฒ่า
พอแล้ว
เชื่อได้กิน
หัวมันหี
คันคนคันห้าชิปมันยังเก่งอยู่ดอกเรื่องเรื่อง
เออชื่อมันยัง
ขนุ
ปันกันยากแล้วบ่เลย
ตายถึงไปแล้วมึงบ่รอดก็ได้
อีอีน้อยอันนั้นอีน้อยอัน
เดี๋ยวเห็นมันก็
นะ
เดี๋ยวเห็นมันก็อ่อนเลยไหมว้าย
มันบ่พิมพ์
ห้าชิปยัง
อีน้อยอันนั้นอยู่นั่นเขากองคับมา
น้อยไหน
อีน้อยตัวหนึ่งอันนี้อีน้อยเออ
เออ
เลยมันง่าย โอ้ย ผมอยากเอาเงินไหนมันก็ได้อีกนะ
หินมัวได้
จะได้
หิน
นี่หินกินนี่กระปุ้น
มันของเวียดนะหีหีมันดิบใหญ่
ฮะมันก็มี
ตับนี่
หีกะลิบเพราะหีดังคือหีม้าเลย
มันดิบ
อย่าไม่ใช่นี่นี่ถ่ายตับ
ไม่ใช่กระดามมันคนจ่อย
ตก
เดินบัก
ใหญ่บ่ใหญ่กะเฒ่าเลย
ห้องเสี่ยวหูกินได้ไหม
ห้องลูกห้องลูก
ห้องเสี่ยวละไม้ไร อย่าเพ้อไร
ยาแล้วประตูเป็นเรื่อย
โอ้ยท้องเลยนะ
ถ่ายนะ
อืม
แกง
สุดยอดแล้วนี่ โอ้ยถ่ายแล้ว ถ่ายถ่ายหลายเมาได้
ถ่ายตัวน้อย
ถ่ายหลายเมาได้อะ
เออ
เอาดูตับดิบมา ตับหมูครับ
เอาแล้วอยากตับดิบก็ได้
ตับบ่ต้องได้ตับ น้อย
เอาซอยเอาแม่ ไป ซอยนี่
ซอยไหม
เอาควายเขาบอก ก็ละห้าร้อยเนาะ
เฮ้ย
การได้
เอาไปเห็นเนาะ
ก็ละห้าร้อยก็พอ
นอนขนาด
ก็ได้ใจ
ใช้เถื่อนเนาะ
ห้าร้อยพอแล้วยังยังหลาย
บักใหญ่ได้ควายเจ้าหา เปิดน้ำมาเนี่ย
แต่ควายจะทุ่งอยู่บ่
โอ้ยเจ้ากระหานว่าซ้ำน้ำมันก็สามสิบแล้ว
ควายจะทุ่งไปเช้าหาเนี่ย
ฮะ ไปจะทุ่งฮะ
เปิดน้ำมาให้แน่เรา
ว้าวลี
เอาตัวพี่ไปยัง
เอาแม่สะ
เอาไม่ไม่เงินเรา
ไม่ยัง
อ้าวกับพันหนึ่ง
ควายเช้าหาคนต่อรู้แล้ว
เออเอาแล้วเดี๋ยว
เอาเอาโลดนี่ห้องพันหนึ่งเอา บ่ว่าควายบักใหญ่จำในเจ้าหาสิบ่เอา
ควายตัวไหน
ถามกันครับดู
เจ้าบ่คักบ่จักถามคักซะก่อน
มันพอเอาเจ้าหาควายตัวน่ะฮะ
บ่บุญนี่บ่
เออ ควายตัวน่ะซ้ำกันทั่วแต่ว่า บ่ตุ้ยซ้ำควายตัวทง เจ้าหา
เขาห่อนทองกันเหรอ
แต่ควายตัวทง
บุญหอเข่าฮ้อนเหรอคือเฮาใช่เหรอ หอยเฮาบุญหอเข่าอ่ะ
นะทุกคนแบ่งพูดอืมอืมนี่
เออเยอะยังออกไกลกัน
จะพูดหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบพูด เฮ็ดสิบพูดใช่บ่พอเฒ่า สิบเอ็ด เออนับได้จังหวะสิบว่ากินนี่สิบเอ็ดพูด
ล้านหนึ่งแสน
ล้านหนึ่งแสน
เจ้าไปได้ว่าคัก แก
เอาก็เอาบ่เอากับเมื่อคนละโอ้
ราคาหมูโตล้านหนึ่งแสน
หมูใช่เดียวอ่ะหมูเมื่อเบิดพอดีได้ไร
โอ้ได้หลายเติบนี่เบิ่ง จากเนื้อก็คือสิได้หลายเติบอยู่
ใครก็ได้ ใครก็ตามหาแต่วันนี่ผู้
มันยังมันเลยลุงพี่
ทำมันดิ ทำหน่อย
มีหำน้อยหำใหญ่อีกหลายหำแท้นี่ หลายหำเลยหมูนี่
การเลี้ยงงัวเลี้ยงหม้อแล้วเปล่า เจ้าที่ เอาอย่างเดียวมาได้ได้ ให้เมียย่องแน่
ใส่ช่อยอัน
เดี๋ยวนี่ผมไปให้ก็เจ้ายำ
เห็ดตาเลือด
ตัวนี้บ่
เจ้าเจ้าฮะนี่กูบอกกู
มีบ่มีถ้วยแก้วหันบ่มีอันนี้บ่ไป
ไปแล้วแล้วเอือบแล้วเลย
แล้วได้ยังบ่แล้วได้ฮะ
บาโลนเพิ่นยังเห็นบ่แล้วแล้วเขาล้นเลย
ขลน
แล้วยังบ่แล้วยังบ่ได้ใส่น้ำปลาแดก
น้ำประเดกยังไม่ได้ใส่ใช่
เขาล้นเลยยัง
เอาใส่นี่เจ้าก็เอาไว้คือเก่า
ไปแล้วทุกคนจังเอามาค่ะ
เอาไว้ค่านี่แหละเออ
ติดอยู่เนาะ
จะถ่ากันบ่บ่แล้วแล้ว ใหม่โหด
กินแล้วก็ลนนี่ได้ยังยังบ่แล้ว
บ่อ่านย่างใส่ใหม่
ต่อไปเมนูลาบเลือดทุกคนต่อไปเมนูลาบเลือดโอ้ย
โอ้
แซ่บๆอ่าตัวลาบเลือดนะพัก
เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ก้าวนี่
ผักซอยไปเลย
ได้ถุงละแสน ยกไปเบิ่งนู้ถุงละแสนทำได้เบิ่ง ได้ประมาณจักโลโดยประมาณเบิ่ง
ประมาณโลไป
โอ้มันก็ เหยียบสองโลแล้วโลแปดแล้ว
โลแปด
มาปั้นกันอยู่นี่โลดเค็มเฮา เนาะมันเลือดแล้วก็เลือด
ลาบเลือดลาบเลือด
ลาบเลือดลาบเลือดลาบเลือด
สุดยอดสุดยอด
เอาแค่ หน่อยเดียวพวกมัน
ใจของเฮาได้บาทนี่ ยาแก้ว ยาแก้วอยู่ในเป้ก็บ่มาเอาได้ดิฮะ
ไปเลยมาเอาก็ได้
ตัวนี้ของไผเนี่ย ของไผเนี่ย เอาได้บ่เนี่ย
น้องไผ่เอาว่า
แสนหนึ่งเลยดิ ตับเลือดอ๋อ
โอ้โหดีนะตัวนี้
ว่าดินไก่ว่าผู้จ่ายเขา
ใช้บ่วงอ่ะ
ได้กระเป๋า
ยังจะบ่วง
เอาโลกแกเราจัดการ
ห้าสิบพัน ได้กระเป๋าลูกอยู่ธนาคารหนูป้าดู
เขาเรียนไว้แถว
เขาก็บอกจักแนวว่าบ้านเดียวมันบ้านอื่นจะไปว่าพุทโธ
บ่จังเนี่ยหายมันบ่ได้ บ่มี
บ่มีก็ยังหยิบน้ำหมูเลยนะ เอา
หนาวก็บ่ลิ้น เขาวัยรุ่นแม่นแล้วเขาวัยรุ่นก็จะทำนี้ก็บ่พอหายกันดอก
บุญไก่มันแพ้เนาะ ไก่มันชนะนี่ห้อย
เอาเงินเด้อ
ใส่อ่อน
ยังว่าหัวบ่ดีเด้อค่ะ
เออ
บ่ได้หัวดียังบ่ยอมรับอยู่ โอ้คนธรรมไทยกู
ไก่
เอานะ
ไก่น้อง เข้มเก่งนี้น่าเสียดายอยู่ นี่ไก่
ไก่เจ๊กี่ได้ ว่า ไปเลี้ยง เกียแต้กับมันมันกิน
ปล่อยมันกินหญ้าให้เดินอยู่พวกนั้นไง
ปล่อยมันมาปล่อยมันกินเลือดมันมาตีเลือดเห็นไหม
เฮาเนาะอย่างเดียวเฮาไปตีกับบักนะเนาะ แต่แม่นบอยหางเอาเงินนี่ได้กินตอนนั้น
เออบักอะไรไก่แคบเนี่ย
โอ้ หมอนะบ่ห้านาทีว่าไปเลย
ว่าปล่อย
เนาะทุกคนสินบ่าวแจ้งอันปันแล้ว แสนหนึ่งปันสองอ่ะละห้าสิบ
ถ่ายถ่ายลงหน่อย
เออถ่ายลงนะนี่
ว่าได้ล้านเดียวได้กินยังกินงัวน้อยดิ
โอ้คะแนนมันได้นะกินยังสิให้กินหรอกบ่ลืมเจ้าดอกเจ้าเป็นคนนั่นครัวอยู่แล้ว
กินเลยกินนี่ก็ทำนี่นี่
สุดยอดแล้วแหละ
โอ้ยใช่
ฮะ
โอ้บ่เอาแล้วกินเลยนะ
แล้วเราจะขายขายอ๋อ
โอ้ขลอกขลแห้งเลยคือสิกินเบียร์กับเหล้ากู
เงินกูดีกว่า
อ้าวผมต้องเลือดแล้วผม
งัวเจ้าหาขายได้
ขาย
อ่ะทุกคนปิดคลิป อ่ะปิดคลิปอีกทีหนึ่ง ลองอันติดซิงลองเบิ่ง แบบ โลครึ่ง ได้โลครึ่งเนาะทุกคน ราคาห้าสิบพัน ร้อยหนึ่ง ร้อยห้าบาทประมาณนี้เนาะทุกคน โอเคฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวแจงเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้บ่าวแจงต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้า จะเป็นคลิปอัน พาไป ลิ่นหรือว่าพาไปอัน เบิ่งการอันแบ่งพูดเนื้อ ขาสัตว์ขายกะ ฝากติดตามเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ จะเอาไปเห็ดอันตาเลือด อันนี้เลือดเนาะทุกคน โอเคเดี๋ยวบ่าวแจงก็ต้องขอตัวกลับเมื่อเนาะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ